ร่มธรรม ธรรมะที่จะทำให้คุณ ร่มเย็นเป็นสุขทุกเวลา ธรรมะเพื่อประชาชน
ในบทสรรเสริญพุทธคุณ ในพุทธชัยมงคลคาถา ท่านผู้รู้ ได้ประพันธ์เอาไว้ว่า พาหุงสหัสสมพินิมมิตสาวุทันตัง ครีเมขลัง อุทิตโคระสเสนมารัง ทานาทิธรรมวิธินา ชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิ ซึ่งแปลว่า พระจอมุนีได้ชัยชนะพญามาร ผู้นิรมิตแขนตั้งพัน มีอาวุธครบมือ ขี่คชสารครีเมฆ พร้อมด้วยเสนามาร มโหร้องกึกก้อง ด้วยธรรมวิธี มีทานบารมีเป็นต้น ด้วยเดชแห่งพุทธชัยมงคลนั้น ขอสรรพมงคลทั้งหลาย จงมีแก่ท่าน การอุบัติขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำให้หมู่สัตว์หลุดพ้นจากบ่วงแห่งมาร พ้นจากความมืด คืออวิชชา พบแสงสว่างแห่งพระสัจธรรม พระองค์ทรงได้รับชัยชนะ เหนือพญามาร ด้วยบุญบารมีของท่าน มีทานบารมีเป็นต้น เพราะฉะนั้น จึงได้รับการเฉลิมพระนามว่า พระชินเจ้า พระชินสี หรือพระ อนันตชิน ซึ่งหมายถึงผู้มีชัยชนะตลอดกาล ชัยชนะที่สำคัญ ซึ่งพระธรรมาจารย์ ได้พรรณนาเอาไว้ มีอยู่ด้วยกัน8 ครั้ง ท่านได้รวบรวมเป็นบทเจริญพระพุทธชัยมังคลคาถา หรือที่เราเรียกว่าบทสวดพาหุงนั่นเอง ทั้ง8บท หลวงพ่อจะค่อยๆทยอย นำมาแสดงให้ทุกท่าน ได้รับฟังกัน ซึ่งเป็นเรื่องราว ที่เกี่ยวกับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้แก่ 1. ชัยชนะที่มีต่อพญามาร 2. ชัยชนะ ที่มีต่ออรวกยักษ์ 3. ชัยชนะที่มีต่อช้างนาราคีรี 4. ชัยชนะที่มีต่อองคุลิมาน 5. ชัยชนะที่มีต่อนางจินจมานวิกา 6. ชัยชนะที่มีต่อสัจจกะนิครน 7. ชัยชนะที่มีต่อนันโทปนันทะนาคราช และประการสุดท้าย คือชัยชนะที่มีต่อพกาพรหม เพื่อเป็นการระลึกนึกถึงชัยชนะ ของพระพุทธองค์ มีพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ แล้วเราก็จะได้รับอานิสงส์ใหญ่ ติดตัวไปข้ามภพข้ามชาติ เป็นอุปนิสัยบารมี ทำให้เกิดกำลังใจไม่สิ้นสุด ในการสร้างบารมี เพื่อเดินตามรอยบาทพระบรมศาสดา ต่อไป คำว่ามารหรือพญามาร แปลว่าผู้ขวางความดี ขวางหนทางการสร้างบารมี ของผู้ที่คิดจะสร้างบารมี นอกจากขัดขวาง แล้วยังชักนำให้ทำในสิ่ง ที่เป็นบาปอกุศลอีกด้วย ให้สร้างกรรม พอกพูนอาสวะกิเลส ให้หนาแน่น จนเป็นผังสำเร็จ ต้องไปชดใช้กรรมอย่างทุกข์ทรมาน มีวิบากที่เป็นทุกข์ วนเวียนอยู่ในวัฏจักร ของกิเลส กรรมวิบาก ยากที่จะหลุดพ้น จากภพทั้งสามออกไปได้ พญามารนี่แหละ ที่เป็นผู้ทำให้สรรพสัตว์ หลงวนอยู่ในวัฏสงสาร เรื่องก็มีอยู่ว่า พญามาร ได้ตามรังควานพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา มาตลอด นับตั้งแต่ครั้งทรงออกผนวด ก็เอาสมบัติจักรพรรดิมาล่อ แต่ก็ไม่สำเร็จ จึงปิดบังเห็นจำกิรู้ของพระองค์ ไม่ให้รู้หนทางสายกลาง ทำให้ต้องเสียเวลาในการบำเพ็ญเพียร ทุกขกริยา นานถึง6 ปี แต่ในที่สุด เมื่อบารมีแก่รอบ พระองค์ก็สามารถ เอาชนะพญามารได้ ทรงปราบได้ทั้งพญามาร และเสนามาร ในวันที่พระมหาบุรุษ จะตรัสรู้นั้น พระองค์ประทับนั่ง อยู่ที่โคนต้นอัสสัตถพฤกษ์ หรือต้นโพธิ์ตรัสรู้ ทรงหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก มีพระมนัสตั้งมั่น ประทับนั่งคูบัลลังก์ โดยตั้งสัตยาธิฐานว่า แม้เนื้อ และเลือด ในสรีระเรา จะแห้งเหือดไปหมดสิ้น จะเหลือแต่หนังเอ็นกระดูกก็ตามที หากเรายังไม่บรรลุ พระสัมมาสัมโพธิญาณ ก็จักไม่ทำลายบัลลังก์นี้ คือจะไม่ลุกจากที่ ฝ่ายพญามารทราบดำริดังนั้นก็ทนไม่ได้ จึงคิดที่จะทำลายความตั้งใจ ของพระมหาบุรุษให้ได้ ไม่เช่นนั้น พระองค์ก็จักพ้นไปจากอำนาจของมาร ก็รวบรวมเสนามาร และไพร่พลมารทั้งหมด ยกทัพมา เพื่อปราบพระโพธิสัตว์ พลพรรคของเสนามาร ที่อยู่ข้างหน้า เป็นทางยาวถึง12 โยชน์ ข้างขวาและข้างซ้าย ข้างละ12 โยชน์ ข้างหลังตั้งอยู่จรดขอบจักรวาล สูงขึ้นเบื้องบน9 โยชน์ ซึ่งเมื่อโห่ร้อง เสียงโห่ร้องจะได้ยินเหมือน เสียงแผ่นดินทรุด ตั้งแต่พันโยชน์ไป เทพบุตรมาร ขี่ช้างคีรีเมฆ สูง150 โยชน์ นิรมิตแขนตั้งพัน ถืออาวุธนานาชนิด พวกหมู่มารที่เหลือก็มีรูปร่าง น่าสะพรึงกลัว ที่แตกต่างกันไป มีฤทธิ์มีเดช แตกต่างกันไป ได้พากันมาจู่โจมพระโพธิสัตว์ จากทิศทั้งสี่ ขณะที่เทวดา ในหมื่นจักรวาล กำลังกล่าวสดุดีพระโพธิสัตว์อยู่ ท้าวสักกเทวราช กำลังยืนเป่าสังวิชยุทธ ซึ่งมีขนาดประมาณ120 ศอก พญาการนาคราช ยืนพรรณนาพระคุณ ของพระบรมโพธิสัตว์ ท้าวมหาพรหม ยืนกั้นเศวตฉัตร เมื่อพลมารพากันเข้ามาใกล้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ทวยเทพทั้งหมด ก็เกิดอาการ ขนพองสยองเกล้า ตกอกตกใจกันไปหมด รีบเผ่นหนีไปสุดขอบจักรวาลโน่น พญาการลนาคราช ดำดินไป มันเชริกนาคพิภพ ซึ่งมีขนาด500 โยชน์ นอนเอามือทั้งสองปิดหน้า ท้าวสักกะเทวราช ลากสังวิชยุทธ พร้อมด้วยเหล่าทวยเทพ ไปอยู่ที่ขอบจักรวาล ท้าวมหาพรหม จับยอดเศวตฉัตรเสด็จหนี ไปยังพรหมโลกทันที พญามารนี่มีฤทธิ์มีอานุภาพมาก ถึงเพียงนี้ทีเดียวนะจ๊ะ ว่ากันไปแล้ว เทวดา พรหม หรืออรูปพรหม ก็มีอานุภาพเหมือนกัน แต่สู้พญามารไม่ได้ แล้วก็ยังตกเป็นบ่าวเป็นทาสของเขาอยู่ พระบรมโพธิสัตว์ ต้องถูกทอดทิ้งอยู่เพียงพระองค์เดียว มองไม่เห็นใครสักคน หาใครจะมาเป็นที่พึ่งก็ไม่ได้ จึงทรงรำพึงว่า มารเหล่านี้ ทำความภาคเพียรใหญ่โต เพราะมุ่งหมาย ทำลายเราผู้เดียว ในที่นี้น่ะ เราไม่มีพวกพ้องบริวาร มีแต่ทัศบารมีเท่านั้น ที่เป็นเสมือนบริวารชน ที่เราชุบเลี้ยงมาตลอดกาลนาน เพราะฉะนั้น เราควรทำบารมี30 ทัศ ให้เป็นยอดขุนพล เอาศาสตราคือบารมีนั่นแหละ ประหาร กำจัดหมู่พลมารนี้เสียให้ได้ ว่าแล้วก็ทรงนึกถึงบารมีทั้ง10 ทัศ รวมไปถึงอุปบารมี และปรมัตถบารมีเป็น30 ทัศ เมื่อทรงรำลึกถึงพระบารมีทั้ง30 ทัศนี้แล้ว ก็ไม่ได้ทรงหวาดกลัวอานุภาพ ของพญามารและเสนามารเลย แม้พวกเสนามาร เมื่อได้รับคำสั่งจากพญามารแล้ว ก็เปล่งเสียงดังสนั่นหวั่นไหว สะเทือนไปทั่วทั้งภพสาม หวังจะทำให้มหาบุรุษ หวั่นไหว แต่ก็ไม่อาจเข้ามาใกล้พระมหาบุรุษได้ ด้วยอำนาจบารมีธรรมที่พระองค์ท่านได้สั่งสมมา นับภพนับชาติไม่ถ้วน ถึงมารจะแสดงอาการข่มขู่อย่างไร แต่พระมหาบุรุษ ก็ยังคงประทับนั่ง อยู่ที่รัตนบัลลังก์เหมือนเดิม โดยไม่ได้หวั่นไหวเลย พญามารเห็นว่า บรรดาเสนามาร มิอาจทำอันตราย แก่พระมหาบุรุษได้ ก็โกรธ คิดว่า เราจะต้องใช้อาวุธ9ประการ ทำพระมหาบุรุษให้กลัว และก็หนีไป ว่าแล้วก็บันดาลให้เกิดพายุใหญ่ พัดมาจากทั่วสารทิศ มีกำลังขนาด ทำลายภูเขาใหญ่ สูงถึง2 โยชน์ ให้สลายไป แต่ลมนั้นก็ไม่อาจทำแม้กระทั่งจีวรของพระมหาบุรุษ ให้ไหวได้ พระบรมโพธิสัตว์ของเรา จะได้รับชัยชนะพญามารหรือไม่อย่างไรนั้น ในวันต่อไป หลวงพ่อจะมาเล่าต่อนะจ๊ะ วันนี้ หลวงพ่อก็ขอฝากให้ทุกท่าน อย่าได้ประมาท อย่าลืมว่า พญามารคือผู้ขัดขวางความดีนี้น่ะ มีจริงๆไม่ใช่เป็นเพียง เรื่องเล่า หรือเป็นบุคลาธิฐานเท่านั้น เราจะรู้เห็นได้ด้วยธรรมกาย เมื่อใจเราหยุดนิ่ง ได้ศึกษาวิชาธรรมกายแล้ว ก็จะไปรู้ไปเห็นได้ ด้วยตัวของเราเอง ดังนั้น อย่าประมาท อย่าชะล่าใจ ให้มันฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง เป็นประจำทุกๆวัน จนกว่า เราจะได้เข้าถึงพระธรรมกาย ซึ่ง เป็นที่พึ่ง ที่ระลึกภายใน กันทุกคนนะจ๊ะ ในที่สุดนี้นะ หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่องบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมี อย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว เข้าถึงพระธรรมกาย ได้โดยง่าย โดยเร็วพลัน จงทุกท่าน เทอญ